สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมยืนอยู่ที่ อำเภอโพธิ์ไทรนะครับ ข้างหลังผมนี่คือศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมือง ซึ่งอำเภอโพธิ์ไทรกำลังจะตั้งศาลหลักเมืองขึ้นนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าศาลหลักเมืองนี่ที่กำลังจะตั้งขึ้นนี่รูปแบบแบบแบบเป็นจังไดนะครับ อ่าช่วงนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันแล้วดีนะครับ ยังบ่ทันแล้วดี หารูปแบบข้างๆนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งรอบๆนะครับ ลักษณะการก่อสร้างจะเป็นจังไดนะครับ จะมีบันไดขึ้นนะครับ บันไดขึ้น อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ข้างเส้นเนี่ยแปดขั้นนะครับ แปดขั้น แล้วก็โซนนั่นอีกนะครับ มีอยู่สองสั้นนะครับ อันนี้คือยังบ่ทันบ่ทันเสร็จดีนะครับ ตอนที่แล้วสิอัปเดตอีกที่นึงนะครับนี่มาเบิ่งรอบๆนะครับ นี่ แต่ว่าเบิ่งรูปทรงแล้วคือสิ น่าสิงามแน่อยู่ครับ นี่คือศาลศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองนะครับ อ่าตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปตั้งไว้อยู่แถวๆอ่าสกลนะครับสกลของอำเภอโพธิ์ไทรนะครับ แต่ว่าจักเพิ่นประชุมกันจังไดนะครับ ว่าน่าจะย้ายมาอยู่พี่นะครับ ก็เลยมาปักหลักปักฐานอยู่นี่นะครับ นี่คือโซนทางหน้านะครับ นี่ เบิ่งแล้วน่าสิงามอยู่นะครับ หลังจากที่สร้างแล้วนะครับ พอเบิ่งเบิ่งตามแปลนที่ยังบ่ทันแล้วนะครับ นี่ ผมผมไม่เห็นนะครับไม่เห็นก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ว่านี่คือการเริ่มต้นของ อาศาลหลักเมืองนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแล้วมื้อใดเด้อครับ เด้อ แล้วพุ่นละครับจังสิว่า อัปเดตให้เบิ่ง ตอนที่เขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งทางเทิงจักหน่อยหนึงนะครับ อ่าข้างบนก็จะเทพื้น นี่นะครับ โอ้นี่เขาเฮ็ดเป็นพื้นที่เรียบเลยนะครับ พื้นที่หมองนี่สิงามอย่างหนึงนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ slope ลงไปนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้วันศุกร์ครับ ตลาดคนเดินประจำวันศุกร์ นี่เห็นครับ ถนนนี่ก็จะเป็นถนนทุกๆวันศุกร์นะครับ มันจะมีตลาดถนนคนเดินนะครับ นี่มันจะเป็นพื้นที่ slope สไลด์ลงไปนะครับคล้ายๆกับเนิน ลงไปแบบนี้นะครับ คือว่าสวยสดงดงามนะครับ แต่งแล้วน่าจะเป็นพื้นที่ของอำเภอโพธิ์ไทรอีกจุดหนึ่ง สำหรับ แวะชมนะครับ แวะชมเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ ของอำเภอโพธิ์ไทรเฮานะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามศาลหลักเมืองของอำเภอโพธิ์ไทรเฮานะครับ ต่อไปนะครับ อ่าพอกันตอนที่แล้วนะครับ พอกันตอนที่สร้างแล้ว ที่มาถ่ายอีกรอบนึงนะครับ